สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาประดิษฐ์นี่เลยครับผึ้งนะครับที่คอของมันสามารถขยับไปขยับมาได้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็มี มาดูกันนะครับก็คือหนึ่งแกนกระดาษทิชชู่นะครับถ้าไม่มีก็ สามารถตัดกระดาษเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็มาม้วนเป็นวงกลมแบบนี้ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นแผ่น กลมๆนะครับปิดหัวปิดท้ายของกระดาษซึ่งเราสามารถเอา ม้วนกลมๆมาทับเป็นรอยแล้วก็ตัด ได้นะครับ ต่อมาก็เป็น กระดาษสี่เหลี่ยม นะครับ กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ยาวประมาณหกเซนติเมตรนะครับเพื่อมาทำเป็นสปริงนะครับต่อไปเป็นกระดาษสีเหลืองนะครับ แล้วก็กระดาษสีดำนำมาตัดเป็นแถบนะครับ แล้วก็ที่หัวก็มีกระดาษ เป็นขนสีดำแล้วก็ปีกก็ตัดกระดาษ เอ สี่ เป็นรูปหัวใจนะครับ เริ่มต้นนะครับเรามาทำสปริงที่คอของมันก่อนนะครับวิธีการทำก็ นี่ครับนำกระดาษตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หนึ่งจุดห้า ยาวประมาณหกเซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็เอากาวมาเตรียมกาวมานะครับ แล้วก็ติดไว้ที่มุมปลายหนึ่งของกระดาษ แล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งมาแปะทับไว้ให้เป็นมุมฉากนะครับ ต่อมาเราก็จะพับสลับไปสลับมา ฝั่งนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็พับกลับไปกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ พับไปเรื่อยๆนะครับก็จะ หมดแล้วก็สุดท้ายก็เอากาวมาแปะที่ปลายของมันแล้วก็แปะ ส่วนที่เหลือก็ใช้กรรไกรมาตัด นี่ครับได้แล้วครับเป็นสปริง ที่คอสามารถขยับไปขยับมาได้ ต่อมานะครับก็นำ แกนกระดาษทิชชู่มาติดด้วยกระดาษสีเหลือง นะครับติดให้รอบๆก็จะได้เป็นตัวสีพื้นของผึ้งนั่นเองนะครับ หลังจากติดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ นำแถบ สีดำที่ตัดไว้ตะกี้มาแปะ ในรอบๆตัวผึ้งนะครับ โดยใช้กาวทา ตรงแถบสีดำ ใช้กระดาษสีเป็นกระดาษอ่อนก็ได้นะครับ นำมาแปะลงไป ให้เป็นแถบ ประมาณสามแถบสี่แถบก็แล้วแต่ความยาวของตัวผึ้ง นี่ครับได้แล้วครับ ต่อมานะครับ ที่ปลายของมันเราก็วาดรูปหน้ารูปตาให้เรียบร้อยแล้วก็นำที่หัวของมันมาแปะ แปะเสร็จแล้วก็ ก็นำกาวมาทาที่แกนกระดาษทิชชู่ นะครับ ที่ริมๆของมันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ข้างหนึ่งเป็นท้ายก่อนนะครับ มาแปะไว้ มาแปะไว้แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็มาแปะไว้ กดกดตั้งไว้นะครับ กาวแห้งมันก็จะอยู่ตัวเอง ต่อมาก็ส่วนหัวก็เหมือนกันนะครับ เอากาวมาแปะกับสปริงลำคอที่เราทำเตรียมไว้ตะกี้แปะลงไป หลังจากอยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มาทากาว ทากาวแล้วก็ แปะลงไปเลยครับ แปะลงไปเลย ก็จะได้ เป็นอย่างนี้ครับ กดตั้งไว้มันแห้งมันก็จะอยู่ตัวเองนะครับ ต่อมาก็ปีกนำหัวใจข้างหนึ่งมาแปะไว้ที่ด้านหลัง ของ หุ่นที่เราทำไว้ตะกี้ อีกฝั่งนึงก็แปะเหมือนกัน แล้วก็ดึง ปีกมันขึ้นมา ได้แล้วครับ เราสามารถนำเชือกมา ติดไว้ด้านหลังแล้วก็ไปแขวนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ